ปีกระโดดน้ำลงไปช่วยเพื่อนผู้หญิง
ได้เนี่ยค่ะเป็นคลิปที่ทหารเกาะ4ภายในอุทยานแห่งชาติหมู่
สวัสดีครับผมนักเรียนจากโรงเรียนเรียนชั้นปีที่1หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ของโรงเรียนนายวิจิตรวิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนวัตกรรม ตู้นิรภัยอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำหรือ Aquatic Life Saving Box นะครับก็สังเกตได้ว่าครับบริเวณหน้าโรงเรียนของเราครับจะมีบ่อน้ำสระน้ำอยู่นะครับไว้คอยบริการบุคคลภายนอกนะครับไว้คอย พักผ่อนหย่อนใจให้อาหารปลานะครับผู้คนส่วนใหญ่ที่มาใช้นะครับก็จะมี เด็กเล็กเป็นครอบครัวกลุ่มครอบครัวที่มาใช้สังเกตได้ว่าบริเวณรอบสระน้ำของเรานะครับจะไม่มีอุปกรณ์ป้องกันการตกน้ำนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายการสูญเสีย แก่ผู้มาใช้บริการนะครับ ครับจากที่กล่าวมาข้างต้นนะครับโรงเรียนของเราครับได้เล็งเห็นถึงปัญหานะครับที่จะเกิดขึ้นตามมาครับซึ่งจะทำให้มีการสูญเสียหรืออันตรายเกิดขึ้นมาครับจึงได้คิดค้นครับนวัตกรรมตู้นิรภัยอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำขึ้นมาครับหรือ Aquatic Life Saving Box ครับ ครับเจ้าตู้อุปกรณ์นิรภัยช่วยชีวิตทางน้ำนี้นะครับก็จะตั้งอยู่บริเวณขอบสระของโรงเรียนนายวิจิตรวิทยาการกรมแพทย์ทหารเรือนี้ครับครับสำหรับผู้นะครับที่พบเหตุนะครับว่ามีผู้ตกน้ำครับแล้วจะคอยช่วยเหลือนะครับมาที่เจ้าตู้นี้ได้ครับ ตู้นี้ครับถ้าเราจะใช้นะครับโดยการเปิดครับถ้าเราเปิดแล้วจะมีเสียงสัญญาณไฟนะครับแล้วก็มีสัญญาณเสียงนะครับเป็นจุดสังเกตนะครับทำให้มีผู้มาช่วยเหลือนะครับ
เมื่อพบผู้ประสบภัยทางน้ำ 1
เมื่อท่านครับมาเปิดตู้นี้นะครับท่านไม่ต้องสงสัยหรือกังวลนะครับว่าจะใช้ตู้นี้อย่างไรนะครับเพราะว่าตู้นี้นะครับจะมีคำแนะนำนะครับในการใช้อุปกรณ์แต่ละชิ้นแล้วก็จะมีคำแนะนำในการช่วยชีวิตนะครับ
เมื่อพบผู้ประสบภัยทางน้ำ 1. ตะโกนขอความช่วยเหลือ 2. โยนอุปกรณ์ลอยตัวให้ผู้ประสบภัย 3. ใช้ไม้ยื่นดึงผู้ประสบภัยเข้าฝั่ง
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะตะโกนร้องเรียกขอความช่วยเหลือครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ คุณครับเตะขาลอยตัวไว้นะครับ ผมมาช่วยแล้วครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับใช้ห่วงชูชีพนะครับโดยการโยนห่วงชูชีพให้ผู้ประสบภัยนะครับแล้วบอกว่าให้ผู้ประสบภัยจับห่วงชูชีพไว้แล้วก็นำมาคล้องตัวครับ ครับหรือวิธีนะครับเราจะใช้ไม้นะครับในการช่วยชีวิตนะครับในการที่เราจะกางไม้นะครับ แล้ววาดออกไปครับยังบริเวณที่ผู้ประสบภัยอยู่นะครับโดยการวาดนะครับ วาดไปแล้วนะครับผมเราก็บอกผู้ประสบภัยครับคุณครับจับไม้ไว้นะครับคุณครับจับไม้ไว้นะครับแล้วเราก็ทำการครับดึงไม้ครับพาผู้ป่วยขึ้นมาจากน้ำครับ ช่วยครับ ช่วยครับ ช่วย ครับถ้าหากนะครับผู้ประสบภัยนะครับอยู่ห่างจากไม้ยื่นนะครับเราจะใช้ถุงโยนเชือกนะครับโดยการที่เราใช้ถุงเชือกนี้นะครับเราจะทำการเปิดถุงนะครับเปิดปากถุงแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณห่วงและมืออีกข้างหนึ่งจับบริเวณถุงนะครับแล้วก็โยนไปหาผู้ประสบภัยนะครับโยนให้เลยแล้วก็ข้ามหัวผู้ประสบภัยไปนะครับแล้วก็ตะโกนบอกให้ผู้ประสบภัยนะครับจับเชือกไว้แล้วเราก็ดึงผู้ประสบภัยขึ้นจากน้ำครับ ตู้นิรภัยอุปกรณ์ช่วยชีวิตทางน้ำนะครับก็จะมีระบบชาร์จไฟแบบแผงโซลาร์เซลล์ครับไว้ผลิตไฟนะครับไปจ่ายยัง เสียงสัญญาณไซเรนแล้วก็ไฟแจ้งเตือนครับแล้วก็ยังมีไฟภายในตู้ครับที่ส่องสว่างภายในกลางคืนครับ ครับเจ้าตู้นิรภัยช่วยชีวิตอุปกรณ์ทางน้ำครับ ก็จะมีคำแนะนำที่ติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำแนะนำนะครับเป็น QR code ไว้คอยสแกนนะครับไว้คอยศึกษานะครับขั้นตอนการใช้อีกด้วยนะครับ กระบวนการที่ทำให้งานนวัตกรรมของเราสำเร็จนะครับมีดังนี้ 1. S Share ระดมความคิดความเชี่ยวชาญของแต่ละบุคคล ในหน่วยงานนะครับบูรณาการเป็นนวัตกรรมนะครับ 2. P Plan นำแนวคิดมาวางแผนพัฒนานวัตกรรม 3. A Action ลงมือพัฒนานวัตกรรมปรับปรุงแก้ไขทดลองและใช้งาน 4. R Reinforcement มีการเสริมแรงเงินทุนสนับสนุนค่าตอบแทนรางวัลและการยกย่องชมเชย 5. K Keep Working การทำอย่างต่อเนื่องและมีการติดตามผลงาน และทั้งหมดนี้ก็คือ Spark Model for Innovation เชิญเชิญเชิญ
Bitch, I wanna party like Chris Farley.